สวัสดีครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ สาธิตนะครับ การ ใช้งานตัว Tecnomatix Plant Simulation ที่เอามาใช้ในเรื่องของการที่จะ โชว์นะครับ โชว์สถานะการทำงานของ อย่างเช่นโชว์ว่าเครื่องจักรนะหรือว่า station หนึ่งตรงนี้นะฮะมัน ทำงานอยู่ใน มันทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มัน <coughs> มีเรื่องของการ ที่จะต้อง setting หรือว่าโดนบล็อกกี่เปอร์เซ็นต์เป็นต้นนะ อันนี้ก็จะมาโชว์ที่เป็น dashboard นะครับ เป็น ตัว เครื่องมือวัดเอามาวัดว่า ตอนนี้ที่ buffer เนี่ยนะครับมีของอยู่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีจำนวน buffer เนี่ยเพียงพอกับการใช้งานหรือไม่จำนวนมากน้อยเพียงใดนะครับ อื่นๆเนี่ยผมก็ได้เอามาโชว์สถานะการทำงานของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ตัว กราฟที่เอาไว้โชว์เรื่องของ ลักษณะของ buffer นะว่ามันมีจำนวน 8 ชิ้นเนี่ยอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ หรือจะดูเป็นในส่วนของที่เป็นจำนวนก็ได้นะเป็นจำนวนจากกราฟนะครับ จากกราฟ แต่ประเด็นที่เป็นน่าสนใจก็คือเราสามารถที่จะสร้าง ตัวของ dashboard ตัวนี้นะครับให้ เป็น เครื่องมือวัดที่อาจจะเอาไว้แสดงผล นะครับแสดงผลจาก อุปกรณ์ภายนอกก็ได้นะครับว่าตอนนี้สมมติเรามีตัว station หนึ่งที่อยู่ด้านนอกเราก็ ใช้ลักษณะนี้ดึงตัว สัญญาณนะครับจากเซนเซอร์เข้ามาแสดงผล อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือข้อสรุปก็คือในตัว Tecnomatix Plant Simulation เนี่ยเราสามารถที่จะ แสดงตัวของ Dashboard นะครับ Dashboard หรือเครื่องมือวัดต่างๆที่เรา สนใจหรือต้องการแสดงค่าต่างๆเราสามารถที่จะ มาแสดงได้เลยอย่างตอนนี้ก็คือตัว Buffer 1เนี่ยก็คือทำงาน เต็มที่นะมีของอยู่เต็มที่แล้วนะครับมันจะเห็นว่าพนักงานก็ สามารถที่จะ เดินออกไปจากตำแหน่งนะควบคุมเครื่องจักรเพราะว่า buffer มันเพียงพอแล้วนะครับ